โอเว่น one two one two มาแล้วครับโอเว่นหลุดล็อกลูกนี้แล้วยิงเรียบร้อย สวัสดีครับจากเพจ iBox นะครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวตัวกล่อง Phoenix X สิบเอ็ด นะครับผมเราจะต้องมีนะครับหนึ่งนะครับหม้อแปลงนะครับแล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม สองอันนี้มันจะอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะครับ ข้างหนึ่งเราก็เสียบกับทีวีนะครับเราก็เสียบกับตัวกล่องนะครับด้านนี้หม้อแปลงเนี่ยข้างหนึ่งเราเสียบไฟบ้านอีกข้างหนึ่งเราก็มาเสียบกับกล่องนะครับโอเคเสียบอย่างนี้นะครับปั๊บเสร็จแล้วจอจะขึ้นนะครับแล้วก็กล่องมันจะขึ้นบูตแบบนี้นะครับผมก็คือติดแล้วติดเรียบร้อยนะครับเราก็เอาจอยนะครับจอย Phoenix Pad เนี่ย ต่อกับกล่องแล้วมาต่อกับกล่องต่อบลูทูธนะครับถ้ามีสองจอยเราก็ต่อสองจอยอย่างนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้คือการต่อบลูทูธนะครับต่อเสร็จแล้วเราก็เล่นได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรารีวิวเกมเครื่อง พี เอส หนึ่ง เล่นกับกล่อง Phoenix X สิบเอ็ด นะครับผม อ่าแอปเกม พี เอส หนึ่ง คือแอปนี้นะครับ อี พี เอส เอ็กซ์ อี นะครับ แล้วก็เข้าที่รันเกมตัวเกมเนี่ยมันจะมีไว้อยู่แล้วในกล่องนะครับไม่ไม่ต้องทำอะไรก็คลิกเล่นได้เลยนะครับผม เกมเนี่ยมีอยู่ตอนนี้หนึ่งร้อยแปดเกมฮิตๆนะครับแทบจะครบหมดแล้วก็เดี๋ยวเล่น Winning ให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเล่นอังกฤษแล้วกันครับเจอ บราซิลแล้วกัน อ่าแล้วดูปรับแผนนิดนึงโอเว่นเฮดกีโอเคครับ ลุย ถ้ามีสองจอยก็เอามาเล่นสองคนกับเพื่อนได้นะครับก็เล่นได้สองคนปกติเลยสโค เฮสกี้ ยิงเรียบร้อย เฮสกี้ครับ โอ้โห มุมแคบง่ายๆเลย ไปครับ วิ่งเร็ว โอ้โหคาร์ลอสแซงอ่ะ เบคแฮมสโค สวยลูกนี้สโคล็อกมาแทงไหมโอเว่นโอ้โหแทงไม่ดี คัตโตะเฟอร์ดินานด์ โอเว่น one two one two มาแล้วครับโอเว่นหลุดล็อกลูกนี้ แล้วยิงเรียบร้อย โอ้โหลูกนี้โอเว่นนิ่งมากครับล็อกหลบก่อน โอเว่นเรียบร้อยสองศูนย์บุกน้อยกว่าครับ ประมาณนี้ครับผม